บรรยากาศฝนตกตลาด อำเภอกุดข้าวปุ้นว่าซั่น มื้อนี้มาครับบรรยากาศฝนตก พุ่นน่ะของค้าของขายเพิ่นก็มีโอ้แนวใส่ห่อข้าวก็มีเนาะพุ่นเนาะ หมักพีพวน หมักบัว ปาดพุ่นน่ะปามาเบิ่งทางพี่เบิ่งบรรยากาศการค้าการขายว่าสิมาหาเลาะเสื้อห่อข้าว
เออ มารอคนตอนเช้า
ว่า มันสิอ้างหมองกระจ่องกล้องกอกันล่ะตอนนี้ <laughs> โอ้กระจ่องกอกันล่ะ โอ้มา โอ้ยเนาะกอกเสือก โอ้ มีหยังทางพี่ มา ฝนกระตกครับพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้
ตลาด
ตลาดนัดเช้าวัน วันศุกร์ ตลาด
เรียกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อำเภอกุดข้าวปุ้นว่าซั่นพุ่นน่ะโอ้มันเทียนเนาะ
แม่น
มันเทียนหมักเข่ง
มันใส่ห่อข้าวหมากแข้ง
เนี่ยใส่ห่อข้าว
แม่นจ้ะแม่น้
โอ พุ่นน่ะ
เอาเรียกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้า อันนี้ก็ยังมีดอกอยู่เนาะ
แม่นผักอันสะเดามันออกใหม่
โอ้กระเดาออกใหม่เริ่มออกแล้วเนาะ
แม่นมันมันออกเป็นบางต้น
อ๋อ แม่นบ่
แม่นต้นบ่ออกมันก็บ่ออก
ขมบ่หรือหวานหวานมันมันบ่
อัน ผมพอดีจ้าผมพอดี
อันหวานบ่หวานเนาะมีแต่ขมมันกับมัน
เอาเรียกว่าหน่อยๆมีแนวมักบ่ลูก
ปาดแนวใส่ห่อข้าว
มันมัดละห้าสิบบาทลูก แม่นมีแต่มัดใหญ่แบ่งเอาที่สนุกแบ่งเอา
มันกับหมักบกบ่หมักบกเนาะ
เออ
แนวใส่ห่อข้าว โอ้
แบ่งแบ่งเท่าใดค่ะ
แบ่งอันเศร้าหาบาทตัวมัดหนึ่งเนาะแบ่งถึงเนาะ
เออ
มีหลายโพด
แม่น
แม่นเฮาก็บ่ได้เอาใส่หลายเนาะ เป็นจังไดบรรยากาศดีบ่พ่อ สุดยอดเลยเนาะ
ครับ
มาครับฝน <laughs> ขนมสิบบาทครับ
เออ
บ่ว่าจะเป็นข้าว
เด้ออยู่นี่เด้อมา
อันนี้ข้าวขนมอันหลายอย่างอยู่ครับ
ดอกว่าว่า
ข้าวปาดข้าวหยังเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
ถุงละสิบบาท โอ้ย หาแนวห่อข้าวมันจักสิหาจักได้แล้วฝนตกแนวนี้
จ้ะ
โอ้นี่เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่นี่ นี่นี่นี่ เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ เป็นชุดเป็นชุดอยู่ ชุด ห่อข้าว ชุดห่อข้าวตั้งแต่มีชุดไอ้หมากคู่เนาะ มาตั้งที ว่าจะสิบ่มีแม่ค้าแม่ขาย มีอยู่ แม่ค้าก็ย้ายของตากฝนนี่แหละครับ สุดยอดบรรยากาศมื้อนี้ บรรยากาศมากกับสายฝน อืม อ๋อกล้วยหยัง หวีบักใหญ่เลย โอ้ย
โอ้ยมึงหลายแต่แม่มึงบ่เฮ็ด
อู้ ปัดโธ่ เปียกก็เปียกยายคือนั่งแจบแถบ่เปียกบ่
เปียกเบิดเปียกเบิดทั้งวันจะเปียกเบิด
<laughs> พู้นน่ะ โอ้ยว่าแม่นสิดำนาจั่งแนวนี้
เปียกเบิด
โอ้ยปานนั้นเลานั่งแจบอยู่
บ่แจบบ่ได้ขา
เออขาเราบ่ดีจังวะ
ค่ะ เอาไปขาหนูเด้อค่ะ
<laughs> โอ้
โอ้ย บอกมันจังสัน บอกมันโลด บอกมันเฮ็ดหยัง เมื่อนั้นกินแซ่บอยู่บ่ล่ะมื้อ ฮะ เมื่อวานกินแซ่บอยู่บ่ แซ่บพาดบ่ครบ โอ้ยมันคือกันนั่นตัว
ชุดไอ้ ห่อข้าวก็ บ่ทันมีเนาะมีแต่อันหมากพลูเพิ่นเฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อไว้อยู่
มีอยู่หัวหนึ่ง
สี่สิบแม่ถั่วดินในเต็มดีนั่น
ถั่วดิน
โลหนึ่ง
ผมแม่ล่ะก็ได้กะตามาหน่อย
เต็มแน่นอนรับรองผมเอง
ซื้อไว้ก่อนอันแนวหยังก๋อยเนาะ เออสิบบาทแม่นบ่ เดี๋ยวเด้อ ข้าวโพดหวาน
ไปซื้อคือจะพอไปหิวไปได้อยู่ดอก คอยนักผักอยู่มื้อนี้
<chuckles>
นักเล่มมื้อนี้เขาก็ซื้อ เออล่างล่างมามาเอา
อิหยัง
ฝนตก
แนวใส่ห่อข้าวน้อย
มามากบยา
คันหมากกอกยา
เออใช้ห้องเขาน้อย
โอ้
มามากบยาบักที่ดาถุงละสิบบาทที่ดาบ้านเฮาตะกับ
โอ้มักสีดาบ้านเรามักใส่
บาทสิบบาท
ใส่แดงๆนั่นบ่
ขาว
ขาว
โอ้หวานหวานที่ดาตะเกาตะแกเฮาสิบบาท
โอ้ โอ้สีดาอันโบราณบ้านๆเราเนาะ
ขาวขาวกระโปกโลก
โอ้ หมากกระทกโลกหรือหมาก
สิบบาท
เสาวรส ถุงละสิบบาท
เออ
โอ้เนาะ สุดยอดบรรยากาศ
จ้าเบิ่งเอาค่ะบ่เป็นหยังก็มีจ้า
ฝนตกพรำๆโอ้ยเนาะ พู้นน่ะบักหอย ผักเม็ก อือ ฮ้วยหอย หอยไปนำฝนแล้วหอยไต่ไปนำน้ำแล้วตอนนี้ป๊าดสุดยอดเลยครับบรรยากาศมื้อนี้ เออกล่องละกล่องละซาวบาทซาวบาท สามกล่องห้าสิบ ฝนตกลัดทางมืดครึ้มเลยเบิ่นมาฮอดตลาดก็ยังบ่ทันเซาอยู่พี่น้อง สุดยอดเลย โอ้เผือกหอม <chuckles>
งามบอกว่าไงเด้อ
<laughs> โอ้แห้งมาแห้งเนาะตอนนี้เนาะ อ่ะ จังใด โอ้ยปลาดุก ปลาดุกว่าซั่น โอ้ยมันละแห้งมาเรื่อยฝนแห้งแห้งไปหนาตัวนี้ มันเป็นอีหยัง แนวใส่ห่อข้าว โอ้ขี้ตมตัวนี้ จังได๋มาย้ายมองขี้ตมตอนนี้
เออมันบ่มีมังนั่ง
อ่า แนวใส่ห่อข้าวเพิ่นก็หลายครั้งบ่จักลูกต่อ ลูกต่อกอย มันเทียนว่าซั่นแนวใส่ห่อข้าว เออ คักขนาดเลยฝนมาแห้งพี่น้องเอ้ยตอนนี้ สุดยอดบรรยากาศ ตลาดนัด อำเภอกุดข้าวปุ้นมื้อนี้ มาก็มาถึงมื้อฝนตกๆว่าสิมาหาซื้อห่อข้าวซื้อจังได๋ล่ะตอนนี้ พุ่นน่ะ โอ้คักขนาดอันนั้นก็ได้ <laughs> โอ้ อืม
เข้ามาคันผู้เรียบร้อยพ่อ ผู้พ่อเที่ยวมาก็เฮ็ดงานนี่แล้วพอเด้อ ผู้เที่ยวมาก็มีครบพ่อได้เฮ็ดเอา
อืม
เอาแนวไรจ้าแนวไรจ้าข้าวโพดฟักยังไงสิบบาทเรียบร้อยเลย
โอ้ มันสิไปบ่ได้หม้องมันอังอะนะมัน <laughs> ผู้ใดก็ถือคันจ้อง คันจ้องกอกันแล้วตอนนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดบรรยากาศตลาดนัดกุดข้าวปุ้นมื้อนี้ ทุกเช้าวันศุกร์ตลาดนัดกุดข้าวปุ้น อำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับ
จ้าสิบพันค่ะ
โอ้ไปบ่ได้ล่ะ
ข้ามก็เฮ็ดอะไรมาทั้งหอมเหรอ
เอ้อ ตกไปหนาแห้งๆไปหนาโอ้ยสุดยอดบรรยากาศเลยครับ โอ้ คุณนะ โอ้โอ้ขันจ้องกอกัน โอ้ <laughs> คักกระดาษเลย โอ้ โอ้ ไปจากไหนเนี่ยล่ะดิ
บอกผมไม่บ่
เมื่อ
ไปจะเว่ากัน
จังเว้ากันตัว เว้ากันบ่ได้ดอกฝนตก สุดยอดบรรยากาศหมดดิ
ของเดียว
ตกก็ไปตกใส่ตรงหน้าบ่ตกเนาะโอ้ แต่ว่าก็ สมควรอยู่ดอกฝนมื้อนี้ เมื่อก่อนแดดแดดว่าซั่นเถาะ มามื้อนี้ฝนตก ปานนั้นยังพากันมาเลาะกันสนั่นอยู่แม่ค้ากันย้ายของกันสนั่นตากฝนอยู่ อ้าคันจ้องกอตากันแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดบรรยากาศมื้อนี้ โอ้ อันนี้ยังฮวกบ่
บ่บ่เปียก อันที่มาสั่งไว้ได้ครัวแล้วบ่คะ
โอ้ยอันยายพ่อนี่ขั้วยายแน่มันมีย่านบ่ลกมา
โอ้
บ่เจ้ามันไปมันก็บ่ว่าแล้วก็เลยบ่กล้า เขาว่าน่ะเพื่อนให้
บ่บ่บ่เป็นหยังค่ะเพราะสันเอาหัวกันเครื่องกิโล
จ้าจ้าก็บ้านดีบ่คะจะดี
บีบแล้วค่ะ
โอ้โอ้โอ้ อืมอืม
สิบบาทจ้ามาทั่วสิบบาท นั่งหมูข้าวต้มขนม
เออ
มันก็
เปียกเบิดเลยตอนนี้เนาะโอ้ย จังใดเด้
รถเปียก
มากับสายฝนเลยตอนนี้
เปียกเบิดเปียกเบิดก็บ่ตกนะ
เออ เออเนาะมันเลยแห้งไปหนาเรื่อย มา สุดยอดบรรยากาศมื้อนี้ ตลาดนัดอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี โอ้มันได้กันจ้อง โอ้ยว่าสิบ่ซื้อดอกมื้อนี้มาฮอดแล้วฝนตกเลยได้ซื้อบักคันจ้องมาเลาะตลาด โอ้ ดีแต่ผู้อันหม่องคันโฮมใหญ่เนาะ โอ้อีหยังไรแย่ข้อตอนนี้โอ้ย มามาแม่ โอ้ยมันละ โอ้จ้องกันเกาะกันไปนั่นแหละตอนนี้ อันนี้ปิ้ง ปิ้งไก่ปิ้งปลา ปิ้งไก่แซ่บบรรลือโลกครับ โอ้บอก <laughs> มื้อนี้มาพ้อกันกับเพิ่นอยู่ ตลาดอำเภอกุดข้าวปุ้นปิ้งไก่แซ่บบรรลือโลก อืม อืม ฮะ ปิ้งไก่แซ่บบรรลือโลก สุดยอดเลยครับมื้อนี้บรรยากาศฝนตกว่าซั่น อ๋อ ปลาแดกปลาร้าปลาแดกบ้านเฮาครับ
ไหนนี่ไปหยังนี่แล้ว
ว่าแต่สิบ่มา ว่าแต่สิบ่มาอันสมปลาน้อยนั่นน่ะ <laughs> แก้วคาสมปลาน้อย สมปลาจอมบ้านเฮาครับพี่น้อง อันจักบาทสมปลาจอมเจ้า สิบบาท โอ้ย เออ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 เอาให้แน่ เอาเอาสมปลาน้อยครับเพิ่นก่อนจักอันนั้นถุงถุงละสิบบาทพี่น้อง ถึกๆว่าซั่นเถอะ โอ้ยบ่ว่าเลยฝนตกเนาะ อ่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ย มันมีหม่องกออยู่บ่แล้วนี่เขาจ้องกันใหญ่โพดดอกเว้ย เออ เออ สุดยอดบรรยากาศมื้อนี้ครับ ไป เลาะไปเบิ่ง โอ้ ปิ้งปลาดุก ปิ้งกบปิ้งปลาดุกปิ้งไข่ อ๋อ อันนี้ก็ลอยน้ำแล้ว ครับขนาดเนาะ อืม กล้วยตานีว่าซั่นกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวโอ้หน่วยใหญ่ๆเนาะ
ยากเลย ยากเลยได้บาทจะได้อะ
สบายดี บ้านเจ้าบ้านเจ้าคือแม่อุดมอันนั้นคืออันนั้นน่ะแต่
ผู้ดำทำบุญบอกว่า
โอ้ ย นานๆมาเทื่อนึง
เออมากกับพ่อฝนโหลด
ฝนห่ำ แม่นเอามาให้แหน่อันตัวร่วมเหมือนกันนั่นล่ะ แมงสะดิ้งจิ้งหรีดมาฮอดบ้านเพิ่นแล้วก็อุดหนุนเพิ่นอันหนึ่งเดี๋ยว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 หาหม่องกอก่อน
ไปพ่อใจบ่
อ้าว
ไปกับฝนคือกันนั่นน่ะก็แห้งว่า
โอ้มื้อนี้ผู้ใส่น้ำเนาะ
ไปพ่อใจ
ไปโพไซพ่อบ้านเพิ่นไปโพไซเพิ่นอยู่นี่ อำเภอกุดข้าวปุ้น แมงสะดิ้งจิ้งหรีดกองละยี่สิบบาท ป๊าดว่าซั่น สุดยอดเลย อ่า มาทางพี่ก่อน มีหยังแหน่ทางพี่โอ้ยกล้วย กล้วยน้ำว้าหวีละยี่สิบห้าบาทอุ๊ยหวีบักใหญ่หนึ่ง หวีละยี่สิบห้าบาท กล้วยเนาะ มะพร้าวน้ำหอมกะหน่วยละยี่สิบบาท โอ้ โอ้คักขนาดเลยตอนนี้ <laughs> ไปจังไดเด้ โอ้ โอ้อ่าลงมาอีกแล้ว เปียกจังได้กับเปียกเลยคักมาเนี่ย โอ้ โอ้ คุณ โอ้ ตาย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  ฝนห่ำเปียกเบิดล่ะ วะ ข้าอยู่เด็กขจ่องใหญ่กังอยู่เนาะ โอ้ยชุดห่อข้าวตัวนี้ ชุดห่อข้าวน้อยโอ้ยห่อข้าวน้อยหรือห่อข้าวใหญ่ขึ้นหมดนี่ ผู้ใดอันหูบอกแน่เด้อ บ่ฮู้คือกันมีแต่ว่าห่อข้าวห่อข้าวจักห่อข้าวหยัง
สามกล่องจากสิบบาท ตั้งเสียขาหมด เข้านำมาจำหน่ายกันในราคา ยี่สิบบาทเท่านั้นครับ สาวดักหมู
หมักม่วง
กองละเก้า
หมักเข่งสุกหมักเข่งดิบหมักเข่งต้ม หน่วยสุกสีดำหมักเข่งดิบกับสีเขียว หมักเข่งต้มกับสีน้ำตาล ปิ้งกบน้อยว่าซั่น โอ้ ม่วนพันอยู่นี่เลยเนาะ ชุดกอกยาหมากคู่ ห่อข้าว โอ้ยเนาะ คักขนาดเลย ฝนห้ามแห้งแห้งไปหน้าฝนก็ได้ แนวใส่ห่อข้าวกันลูกต้อก็มี หมก เข่งต้มหมกเข่งสุก อันเสียงอ่อนอัวก็แม่นสิบบาท ของใส่ของสอย โอ้ สุดยอดเลย น้ำไหลทางเลยพี่น้อง บรรยากาศ ฝนตกตกตลาดนัด อำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบล โอ้ ขนมครกว่าซั่น ครับกล่องละยี่สิบบาท
ไม่ใช่เนื้อนี่จ้ะ
โอ้น้ำไหลทางจากๆเลยพี่น้องคุณ บ่ได้คอยเด้อฝนตกแห้งเด้อคุณนะ น้ำไหลทางจากๆคุณนะ สุดยอดบรรยากาศการค้าการขายมื้อนี้ ท่ามกลางสายฝน ตองห่อข้าวน้อย
แถมบ่น่ะ น่ะแถมพร้อมได้ไหมยาย
<laughs>
ข้างคู่จะฟ้องเองอันนี้นะ แต่ว่ามาขายให้ยาย
ข้าวโพดหวาน
อันมาขายข้าวโพด
นั่นแหละจังว่าฝนมันตก เตี้ยสูงๆมันมาตกกันเตือ
เออ
<laughs>
มันเป็นน้ำคอยนี่แหละ
ไม่ได้เจ้า
เออเอาเอาเอามาแต่ของพูด
อืม
ฝนมันตกมานี่สามเดือนแล้วจ้า
โอ้ย
โอ้
นาตายหมดแล้ว
แล้ว
เออ
ก็เลยเอาแม่ซุปแม่เห็ดมาใส่
แม่ได้
กากดอกเสียหัวเพิ่นแซวกัน
เก้าบาทเก้าบาทจ้าข้าวโพดเก้าบาท
บักข้าวโพดแสงกองละยี่สิบบาทข้าวโพดหวาน อืม ในเวลา ฝนกับชาลงแน่ล่ะครับพี่น้อง ฝนชาแล้วตอนนี้ โอ้ย <laughs> ลอยฟ้าแล้วไปบ่ได้มันแคบ โอ้ อืม
เอาไปหน่อยฮะ
อืมอืม
พ่อแม่พ่อแม่ได้แล้วบอกเขาเหมาคือเขาเหมาสวยแน่นี่
ฮะ
ใส่ห่อข้าวนี่หรือว่าใส่บ่
เอาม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 า เพิ่นเอิ้นซื้อข้าวเหมาซาวบาทคือว่าใส่แต่ห่อข้าวละ อันสิยำคือสิบ่มีแฮงยำแล้วมันปวดแขว
แม่จ้า
พ่อก็เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด
ก็น้อยคือกันบ่
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเราที่เราซื้อซอยอยู่ไหมเราต้องเฮ็ดเราซื้อซอยแนวนี้
เฮ็ดอยู่ครับ เออเออเอออาๆ ชาวบ้านชาวบ้าน เดี๋ยวหาเงินก่อน
หา
โอ้ได้โอกาสอะเนาะขายดิบขายดีโอ้ยสิเบิดแหละอันแนวอัน เสื้อกันฝนจ้อง ฝนตกก็เลาะขายจ้องขายเสื้อกันฝนโอ้ยดีเลยเนาะ ขายดิบขายดีเลยมื้อนี้ <laughs>
เอาว่าตัวนี้ เขาก็ว่าคนอยู่กับไปอยู่ สีหลากสีแล้วก็แล้วก็กบดอนมาขาย ขนมเห็ดหกปิ้งกบปิ้งปลาได้จ้าเด้อ เอาอยู่กันจาน
อืม
ยังก็เลยงามบ่
อิหยัง
จ้องซื้อจ้องบานจ้องซื้อจ้อง จ้องซื้อจ้อง
เขาจ้องกอกัน โอ้ สุดยอดบรรยากาศมื้อนี้
เอาตัวนี้บ่
บรรยากาศตลาดนัดอำเภอกุดข้าวปุ้น
เสือกับสีบาทเด้อพี่น้องเด้อ
จังหวัดอุบล
เย็นบักหลายโลกพี่ก็ได้
มื้อ มื้อห่อข้าวน้อยเอ้ยห่อข้าวน้อยหรือห่อข้าวหยังบ่ล่ะ ผู้ใดรู้ก็บอกแหน่ห่อข้าวน้อยบ่แม่
จ้า
เออผมว่าแต่เว้าผิดเว้าถูกอยู่เนาะ วันห่อข้าวน้อยพี่น้องก็มาหารอซื้อแนวห่อข้าว อืม นี่ๆๆเพิ่นก็จัดไว้อยู่ครับ มีข้าวเหมามีลูกต่อ กอกยาหมากพลูเพิ่นจัดไว้ครบเลยครับนี่
นี่นี่นี่ ข้าวต้มบ่ คือเจ้าแม่ เออ ก็บอกยายละ อันนั้น พูดเหมาบ่เห็นมีล่ะเต็งเจ้าบ่เอาบ่
โอ้เนาะฝนตกดีคัก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ หลบฝนก่อน